同学们好 สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาพบกับเราชื่อฟ้าอีกเช่นเคยนะคะ今天老师来教你们数一数1到10วันนี้นะคะเราชื่อจะพาเด็กๆมานับตัวเลข1ถึง10เป็นภาษาจีนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปนับกันนะ โอ้ โอ้ยวันนี้เราซื้อพาใครมาด้วยเนี่ยนะคะวันนี้เราซื้อพาพี่กุ๊กไก่นะคะมาพาเด็กๆนับตัวเลข เด็กๆพร้อมกันหรือยังนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปนับตัวเลขพร้อมกับพี่กุ๊กไก่กันเลยดีกว่าค่ะ 一 1 二 2 三 3 四 4 五 5 六 6 七 7 八 8 九 9 10 10โอเค非常好เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกับเหล่าชื่ออีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆนะคะ ชูมือขึ้นมาเลย แล้วนับไปพร้อมๆกันนะ 一二三四五六七八九十อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ 一二三四五六七八九十โอเค你们真棒เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ แล้วเรามานับด้วยกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อและพี่กุ๊กไก่ก็ลาไปก่อนใจจี
We are PBS.